ชื่ออะไรอะสวัสดีครับทุกท่าน เอา ทักผมก่อนซะแล้ว ผมรู้ ปกแวนนะ เราต้องอัพอะไรก่อน อัพหนึ่งเหรอ
ทายสิว่าใครกำลังมา
เฮ้ย ตัวอะไรแป๊บๆตกใจหมด อ๋อ ผมชนกับคาเฟ่อะ แล้วยืนคนเดียวไง โดนแน่ๆ โดนแน่ๆ วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว <laughs> แก๊กอยู่บนนะครับ แก๊กกับคาเฟ่อยู่บนนะ หนึ่ง step หลบ ไม่ต้องหลบดึงไม่โดน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แก๊กดึงแล้วนะ แก๊กดึงไปแล้ว เฮ้ย อะไรลอยมา มวยเหรอ โอ้โห มาถึงก็พาละอะไรมวยผม ไอ้ซูก้าผม
An ally has been defeated.
<laughs> มาถึงซูก้า ก็พาละผมเลย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ซีซีฝั่งนั้นมันเยอะอยู่นะ ติดคืออารบจ้า ไอ้ฝั่งนั้นที่ต้องระวังน่าจะเป็นมูหลาดกับฟอร์เรนนะ ที่แบบโลดหนาๆ ผมออกเป็นตีไวแล้วกัน แน่ผมไม่มีท่าเต้น <laughs> โอ้ยอายเลย
จงสู้อย่างชาญฉลาด
<laughs> เฮ้ย แล้ว skin นี้มันแพงแม่ skin ไอ ระวังดึงนะ เฮ้ยนิดเดียว skin Black Panther อ่ะ มันอันนี้มันชื่อ skin อะไรโคตร ผมว่า skin นี่แหละเท่ที่สุดแหละ ในของซูก้า
ถอย
skin อันเนี้ย ไม่รู้ชื่อ skin ผมก็ไม่มีเหมือนกัน ตันไปก่อนเลย คาเฟ่ คาเฟ่ โอ้โห พ่อมา โดนดึงด้วย เอื้อ เฮ้ย mage เราอยู่ไหนเนี่ย mage เรายังไม่ขึ้นมาเลย
ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
เคลียร์ wave เคลียร์ wave เคลียร์ wave บนสี่นะ บนสี่ ถอยก่อนเด้อ ยังไม่มี ulti
โจมตี ได้เลย
ผมเอาอีกรหัสมาเล่นด้วยกัน
เราต้องรอด
เล่นละกัน โอเคครับ เอารหัส แรงน้อยๆอะครับ <laughs> เพราะว่าน้องส่วนมากก็จะอยู่แบบ diamond platinum กัน
An enemy has been defeated.
ระวังฟอร์เรนนะครับ เรียกฟอร์เรนกลางเด้อ รอเลี้ยว low นะ เติมรอเลี้ยวหน่อย ลุมัน
An enemy has been defeated.
สวยครับ มูลาเติม มีแก๊กเติมเลยนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
L ซ้าย L ซ้าย
หนึ่งเก้าเสมอ
ช่วยดู
ผมอยู่
ทาร่า
บนสามบนสาม ได้หนึ่งครับ โอเคครับ ผมมีทุกอย่างยกเว้น
สัญญาเน็ตปกติ
support ก็ดึงมาดิ ผมอยู่หลังป้อมครับเพื่อนไม่ต้องห่วง เฮ้ย ไม่ทัน โห จะสู้ยังไงเนี่ย ซูก้า
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน
ซูก้าโรมิง ต้องรอ late ปะเนี่ย ซูก้าย้ำกับหม่อม ต้องให้ทาร่ามาแทงแทนปะเนี่ย เรียบร้อยมาถึงก็โดนดึงอีกแล้ว นี่ไง นี่ไง ใครสู้นี่ไง วิ่งยาวครับจังหวะนี้ ย้ำกระหม่อมเลยน้อง ผมรีเลือด
An enemy has been defeated.
<laughs> สวย สองแรกหนึ่งไหม
An ally has been defeated.
รอเลี้ยวเข้าเลยครับในพุ่มอะเลือดโลทั้งนั้นเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มีเลือดโลตัวหนึ่งอะแก๊กเหรอ เข้าเลย สวย อันติด้วยสวย
An enemy has been defeated.
ระวังลาดนะ ลาดแอลซ้ายนะครับ
ทายสิว่าใครกำลังมา
กันบนเลยครับกันบนเลย ฟิกย่ำสวยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ สวยเมื่อกี้ซูก้าแรกสวยครับ ถ้าได้สองอะหล่อเลยนะ ถ้าได้แบบแก๊กไปด้วยอะสวัสดีคนดูด้วยนะครับ ใครเข้ามาใหม่ผมฝากกดหัวใจฝากกดติดตามด้วยเด้อ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมนี่ตายสองเนี่ย เอาตายหนึ่งอยู่
ถอย
มันไม่พอหรอกนะ
ได้เลย ถอย
ยืนชิดบนเลย นี่นะนี่นะตีไปเราเบาแสนเบา แล้วมันจะดึงผม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ระวังแก๊กดึงนะ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
โอ้ย ดันยากอะ แก๊กเราต้องเติมป่าเติมป่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เล่นกลางเล่นล่างก็ได้ครับ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แอลซ้ายระวังนะผมมีตันตันแล้วตันแล้วตันแล้วไหนล่ะ นี่ไงล่ะมวยตายไปดิ ดิจิตอล
Defeated an enemy.
ฟิกหนีฟิกหนีเติมได้เติมได้ ulti มัน ulti ไปแล้ว ตันแล้วตันแล้วตันแก๊ก
Enemy has
สวยครับเติมได้เติมได้เติมได้ โอ้ยแทงให้ผมหน่อยแทงให้ผมหน่อย <laughs> ผมมีตันผมมีตัน เข้าได้นะได้ป้อมได้นะครับ ตันแล้วตันแล้วสุก้าย่ำกระหม่อมมัน ผมตีป้อมผมตีป้อมสวยครับ
Enemy has been defeated.
รอดไหม ไม่รอด
Ally has been defeated.
โอ้ยซูก้าเล่นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเล่นแรกกับ carry ได้ครับได้ครับสวยอยู่ ซูก้าเราโรมมิ่งไงคุ้มอยู่คุ้มอยู่ผมมีตันนะ ผมรอ stun ให้ผมไม่แรงหรอก มูลาดอยู่ตรงเลนนะสลับเลนนะครับสลับเลนนะ ฮ่าฮ่าเหมือนมาเล่นเอาฮานะซูก้า <laughs> ซูก้าโรมมิ่ง ผมกำลังวิ่งไปเติมฮะตันแล้วตันฟอร์เรน ulti ยัดหน้าไปดี โลจัดโลจัดตามไปเลยตามไปเลย เฮ้ยใครโดนดักอะแอลขวา เมดเหรอผมเดินอ้อมผมเดินอ้อมให้ กันบนได้หน่อยนะครับน้อง คุณแกะไหมคุณแกะเล่นป่าปะ ผมเดินอ้อมเข้ากลางนะครับ เฮ้ยทาร่าเราโลอะทาร่าอดทนไว้ กำลังไปเติมกำลังไปเติม เฮ้ยเน็ต ping เน็ต ping
กำลังไป
พุ่งยาวกันบนกันบนผมถอยแล้วผมถอยแล้วไม่สู้ไม่สู้
ได้เลย
เพราะว่าเพื่อนถอยหมดแล้ว สวัสดีครับใครคะแนนไม่ถึงครับคุณแกะ
ต้องการกำลังเสริม
อย่า <laughs> ไปบอกใครนะ คุณภูมิสวัสดีครับ หาหนึ่งกุดมา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โลนะแก๊กโดนใครนะ
ไม้ด้วย
ผมมีตันผมมีตันรออยู่รออยู่ ถ้าใครเข้าผมตัน แอลขวาระวังนะ ตายตายตาย
Enemy has been defeated.
ไม่ถึงไม่ถึงสู้ๆทาระผมตีป้อมกลางผมตีป้อมกลาง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลาดโลลาดโล
Enemy has been defeated.
2,400 ไปบนยังไงน่ะ
Destroyed. Your team has destroyed a tower.
เอ้า
An ally has been
ป่าผมโดน carry solo ซาแล้ว
ถอยก่อน
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
เอาฟิกยัดหน้านะ นี่ไงล่ะ
have defeated an enemy.
อยากฟิกที่จริงไม่ต้องฟิกก็ได้นะเมื่อกี้ stun ก็ตายแล้ว <laughs> อยากฟิกเฉยๆอยากใช้คุณเชอรี่สวัสดีครับ
Your tower has been destroyed.
ไม่ฆ่ามูหลัดได้ อ๋อโอเคอ๋อของไปข้างบน2เลยเหรอโอเคโอเคมี stun มี stun ดักได้ดักได้ถ้ามันเข้า
เลนคลิปเลนดัก ได้เลยพุ่มไม้ด้วย
ไม่ฝืนไม่ฝืนนะระวังฟอร์เรนผมมี stun นะครับรอเลี้ยว แอลขวานะมูหลาดอะจี้มูหลาดได้นะผมชงให้รอเลี้ยวไหลได้นะรอ stun ให้อยู่ รอดักมูหลาดกับ fighter อีกตัวชื่ออะไรฟอร์เรนอะผมไม่ให้มันไหลหรอก ชงเลยชงให้รอเลี้ยวได้เล่นนะ ตันแล้วตันแล้วตันมวย
เร็วอย่างเดียวมันไม่พอ
นี่เราเป็นสไตล์ของทีมแล้วเนี่ย เติมเติมเติมตันแล้วตันแล้วได้หมดได้หมด ระวัง fighter อย่างเดียว ไม่เห็น fighter สองตัวนั้นอะ แอลซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย มี stun มี stun stun ฟอร์เรนหยัดหน้าไปดี โลโลโล คลิปกลางเข้าคลิปกลางเข้า ผมรอตีแต่ป้อม
ถอยก่อน
ตันแล้วตันแล้วตันมูลาด แน่รถก็ไม่เข้าเนาะลีลา ไปเช็คดิบมูลาดไอ้แพนด้ากันให้หน่อย สวยครับสวยตันแล้วตันแล้วหยัดหน้า วิ่งเร็วๆมันมา สู้ได้สู้ได้สู้ได้ตันแล้วตันแล้ว แลกเลยแลกเลยสวยครับ โคตรมั่วเลย <laughs> คุณเอสวัสดีครับ นี่ผมกดมั่วๆเลยเนี่ย
เคลียร์ creep เลนมังกรที
skill ไหนมีจ่ายจ่ายเลย คลิปบนนะครับ ซูก้าฝากเลยนะผมมาช้ามากสวัสดีครับคุณซาลามเหรอสวัสดีครับ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ย่ำกระหม่อมเข้ากลางวงสวยครับเลนบนนะแพนด้าแพนด้าแพนด้าฝากกันบนหน่อยนะครับ
ทาย
เคลียร์ creep เลนมังกรที
อ้าว ไม่กันเลย ใครสนใจมาเล่นด้วยคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวจบตาเดี๋ยวอันนี้ให้นะ เดี๋ยว บอกเลขห้องผมพิมพ์มาแล้วอะ สวัสดีนะครับถ้าคนเยอะเดี๋ยวผมสร้างเป็นแบบ10 10ได้นะแบบเอ้ย5 5เล่นฝั่งละ5ไปเลยอะจะได้แบบเล่นกัน10คนเลยอะไรเงี้ย
อย่างชาญฉลาด
จะได้สนุกสนุก
ปิดจ็อบ
โอ้โดนนะช็อตนะช็อตนะผม
เคลียร์ creep เลนมังกรที
เติมล่างเติมล่างผม ดัก 6,000ครับระวังมูหลาดนะมูหลาด ulti ไปแล้วนะเมื่อกี้
โหดเกิน
โอเค ผมเล่นด้วยโอเคครับ ถ้าคนเยอะเดี๋ยวผมสร้างไอ้นี่นะ สร้างแบบหมวดสร้างห้อง10คนอะ จะได้แบบเล่นสนุกสนุกด้วยกันนะครับสวัสดีคนดูด้วยนะครับผมเอาบูนะ ไม่มีอะไร เดี๋ยวปล่อยมังกรเลนบนนะ แรดไม่มีอันติโอเคครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมกันบนนะ แต่กำลังไปรวมกลางครับ วิ่ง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 เรามี dark กันอยู่ กำลังไปเติมกำลังไปเติม วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ผมจี้ฟอร์เรนผมจี้ฟอร์เรน mage อยู่นั่น mage ไอ ตันแล้วตันฟอร์เรนไปแล้ว ฟิกตามฟิกตามฟอร์เรนตายฟอร์เรนตาย เออเกือบตาย
Dominating.
แก๊กมาแก๊กมาตันแก๊กตันแก๊กเอ้ยผมหลุดผมหลุดโอ้ย โทษทีเน็ต ping patch ใหม่ เท่จัด patch ใหม่เท่จัดเมื่อกี้ผมไม่น่าตายเลยอ่ะผมโอ้โหเน็ตกระตุกเมื่อกี้เดินเข้าไปหาแก๊กเฉยเลย โอ้ตายฟรีเลยผม ไม่ไรสวยแล้วครับสวยละ
ถอย
เออ มูหลาดเริ่มแรงแล้วนะ spear เหรอฟอร์เรน04นะ เอามังกรแล้วนะครับ คุณวัชรา สวัสดีครับวันนี้ทำไมผมมาช้าจริงจังนี้ <laughs> ผมขึ้นไลฟ์ตอน
ระวัง
สามทุ่มสิบห้า มั้งครับนี่อันนี้เพิ่งตาที่2
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตาแรกเมื่อกี้ผมโซโล่ไปนะ นี่ได้ดาบแดงละเอ้ยได้ดาบดูดเลือดละ ปกติไม่ออกนะอันนี้แพท อันนี้เซตนี้เขาแนะนำนะครับปกติผมเล่นแบนไม่เป็น เดี๋ยวเล่นด้วยกันได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครมาช้าเดี๋ยวรอเล่นตาหน้าด้วยกันครับ ผมเปิดมังกรนะ นี่นะตีธรรมดาตีธรรมดา คุณฟิล์มสวัสดีครับเรื่องมังกร20,000นะ โอ้ย ช่วยหน่อยครับ8,000ปรับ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 ซอยเลยเนี่ยผม สวัสดีครับสวัสดีคนดูคุณน้ำหวานนะสวัสดีครับกำลังไปเติม รวมครับรวมรวมรวมอย่าเพิ่งรีบไฟเด้อเพื่อนเข้าคนเดียวนะทาร่ากำลังมารวม ตันมวยตันมวยมวยโลมวยโลสวยไหลได้ไหลได้ โอ้ยผมโดนดึงเล่นได้เล่นได้ตันฟอร์เรนแล้วตันฟอร์เรนฟอร์เรนโลฟอร์เรนโล ได้อยู่ผมมีดูดเลือด จบกลางจบกลาง ไล่เลยไล่ล่างเลยครับป่าเราอะ มันอยู่ในพุ่มเลนล่างอะพุ่มนั้นเช็คเลยเช็คเลยอย่าให้มัน warp ไล่พุ่มไล่พุ่มเลย stun แล้ว stun อยู่เมื่อกี้โอ้โดน slow เกาะ flicker ยำกระหม่อมไปกลาง ผมมีตันมูลาดจบได้นะ ตันแล้วตันแล้ว คลิปหมดคลิปหมดถอยเลย <laughs> จบเลยเพื่อนรออยู่แหละดูทรงแล้ว <laughs> ขอดูดเลือดหน่อยจ้า ขอคลิปหน่อยนะจ้าจะดูดเลือดจ้าเปิด dark เลยนะครับ
โจมตี
<coughs> เดี๋ยวผมกันล่างให้เปิด dark เปิด dark ปั๊บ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  ดักเลยครับสวยสวย สุก้าสวยสุก้าสวยฟอร์เรนโดนผมสกัดดาวรุ่งนะ carry โผล่บนนะมีกลางคนหนึ่งนะครับระวังเด้อเคลียร์กลางหน่อยนะ จี้ฟอร์เรนได้นะ ตันแล้วตันแล้ว ulti ไปดินี่ไงหน้าแหกไปดิ
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
Enjoy ครับแน่เล่นตั้งนานลืมพูด ตั้งแต่ flicker ใส่ carry แล้ว ขอด้วยหน่อย Enjoy หน่อยเอ้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คลิปบนคลิปกลางเรา อะไรมูลาดตันไปแล้วตันไปแล้ว แน่มันปาวงล้าง stun ได้ <coughs> ต้องรอมา ulti เสร็จเนาะ จบกลางจบกลางได้นะครับ มาแทงให้หน่อยมาแทงให้ผมหน่อย ผมโดนคนเดียวเนี่ย ทาร่าทาร่า
ได้เลย รวมตัว
แยกดันคนเดียวนะ ตันแล้วตันแล้ว เออเน็ตปิง เอ้าไม่ไปกันคนนึงอ่ะ ซูก้าหรือป่าก็ได้ ผมนึกว่าไปเคลียร์ wave แล้วคนนึง ตันแล้วตันแล้วตัน mage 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 โอ้ยผม low ผม low เพื่อน ป่าเราไม่เข้านะ เละแล้วเละแล้ว creep ก็ไม่ดันสักคนเลยจะจบไงเนี่ยอ่ะเล่นมั่วจังเลย <coughs> ใช่ใช่ผมไม่เล่นแวนสักทีไง ไม่ได้ enjoy ลืมพูดว่า enjoy ครับ ไม่ทีมเราไม่ดันไง เอาเน็ตผม ping แป๊บนึงนะ คุณนุ้ยสวัสดีครับ คุณวัชระนะครับ สวัสดีครับ
ศัตรู
VN วัชระ เน็ตกระชากจังเลยวันนี้ ผมปิดประตูหรือเปล่าเน็ตกระชาก ใจเย็นเด้อเพื่อน <laughs> ใครคะแนนไม่ถึงบอก ผมจะไปด้านล่าง โอเคครับ เมื่อกี้ wave เราไม่มีคนดัน wave ไปเมื่อกี้มันจบไม่ได้ สองเลนเลยนะ ซ้ายขวาไม่มีใครดัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดึงไม่โดนเฟ้ย นี่ตันขาป้อมไปดิ โอเคครับ มาตาเดียวเหรอ ไม่เป็นไรครับ แรงเหรอ <coughs> เล่นหมดธรรมดาครับ เล่นขำๆกับคนดูนะ กด5หมดธรรมดากันมา
ได้เลย
พรุ่งนี้เขาเล่นโอเคครับ มารวมแล้วมารวมแล้ว โหทาร่าอย่าลึก ทาร่าตามไม่ทัน ใจเย็น มูหลานตีไปแล้ว ตันโดน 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 carry นี่ไง นี่ไง ไหลได้ ไหลได้หมด ตันแล้ว ตันแล้ว ตันใครไม่รู้ ฟอร์เรน ฟอร์เรนอยู่นี่ นี่เรา ออกดาบดูดเลือดด้วย เดอะบีดรู้จักเปล่า คาเฟ่อะคาเฟ่โลนะแกได้เลยได้เลย ทาร่า ทาร่า ผมไม่มีท่าเต้นอะ enjoy ครับ ผมขอ ไม่ถึงอะเมื่อกี้ฟิกแล้วนะ เอาแล้วไม่มีใครตีป้อมอ่ะเนี่ย อะไรครับเนี่ย และคนแทงป้อมผมละ <laughs> ผมโดนป้อมตี ทาร่าทิ้งผม หิวหิว <laughs> จะเอา enjoy ครับไง มันจบไฟแล้วเมื่อกี้ flicker ulti เลย แต่ว่าโดนไปปลาย บักธนากร สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับหนึ่งการติดตามนะครับ จบเลย จบเลย ใช่พอดีคนดูเขารอ <laughs> งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสร้าง10 55นะครับ เผื่อมีคนเยอะ ใครสนใจเข้ามาเล่นด้วยเข้ามาเลยนะครับ บายครับ โอเคครับ มีเพิ่มประมาณ2คนนะ เดี๋ยวรอดูฮะ ห้องเดิมก่อนว่าเหลือกี่คนนะ พอดีมีน้องกรณ์นะพักแหละ สนุกมากครับ ขอบคุณครับ สนุกสนุกขำๆเด้อ สร้าง10เลย โอเคครับ เย่ได้มีพีด้วย